นี้ก็จะยุ่งกับงานเรื่องส่งออกนะคะ วันนี้น้องดอลล่าเขามีอะไรจะมาฝากลองไปฟังเขาดูนะคะ สวัสดีค่ะน้องดอลล่า
สวัสดีครับ
วันนี้น้องดอลล่ามีอะไรจะมาฝากพี่เจนนี่เหรอคะ
อ๋อ ซื้อนมมาฝากพี่เจนนี่ครับ
หรอแล้วดอลล่าเอาตังค์มาจากไหนคะ
แม่ให้ใช้วันละ250ครับ
หรอแล้วตอนนี้พูดถึงว่าเรื่องค้าขายเป็นไงบ้างคะดอลล่า
พอขายดีอยู่ครับ
หรอแล้วพี่ถามนิดนึงค่ะพี่เจนนี่ก็เป็นคนที่มีตังค์อยู่แล้วแล้วก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วทำไมดอลลาร์ถึงอยากจะซื้อนมมาฝากพี่คะ
อ๋อ อยากให้พี่เจนนี่ร่างกายดีและแข็งแรงครับ
อ๋อเห็นพี่ทำงานเยอะใช่ไหมคะ
เห็นพี่ทำงานเยอะครับ
โอเคค่ะทุกคนค่ะเห็นไหมคะน้องดอลลาร์นะคะเขาเป็นสุภาพบุรุษลูกผู้ชายนะคะแล้วก็ขยันทำมาหากินตั้งใจทำมาหากินแล้วก็ประหยัดนะคะในการใช้จ่ายไม่ได้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะคะตัวเจนนี่เองจริงๆก็ไม่ได้อยากให้น้องเขาซื้ออะไรมาฝากนะคะแต่ด้วยน้ำใจที่น้องเขามีให้เจนนี่นะคะก็ไม่อยากจะปฏิเสธเขานะคะเพราะฉะนั้นในตัวเจนนี่เองนะคะก็มีความรู้สึกว่า ไม่ได้มองคนแค่ภายนอกนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีจิตใจที่งดงามเจนนี่เชื่อค่ะว่าชีวิตเขาจะเจริญรุ่งเรืองนะคะยังไงก็ให้ทุกคนนะคะทั่วโลกมาอุดหนุนน้องกันมากๆด้วยนะคะน้องดอลล่าฝากร้านหน่อยค่ะ
ฝากเชิญชวนทุกคนทั่วโลกมาเที่ยวร้านดอลล่าครับ
มาอุดหนุนน้องดอลล่านะคะ
อยู่ทะเล พัทยาประเทศไทยครับ
โอเคจ้ายังไงทุกคนมาอุดหนุนน้องด้วยนะคะฝากทุกคนด้วยค่ะ